แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปักราคาขายแข้งชุดใหญ่ สิบสาม ราย แต่ละคนไม่ธรรมดาทั้งนั้น เดลี่เมล์สื่อดังอังกฤษรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพร้อมระดมทุนเพื่อคว้านักเตะใหม่ๆ เข้าสู่สโมสร แต่จากการที่มีเงินให้ช้อปปิ้งเพียง หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านปอนด์ในซัมเมอร์นี้ทำให้ต้องปรับป้ายขายนักเตะชุดใหญ่ถึง สิบสาม รายนำโดยแฮร์รี่แม็กไกวร์ จาดอนซานโช และอองโตนีมาร์ซิยาล อย่างไรก็ตามสื่อเจ้าดังกล่าวก็ได้วิเคราะห์พร้อมทำตารางราคา และนักฟุตบอลที่แมนยูไนเต็ดพร้อมปล่อยตัวไปดังนี้ ดอนนีฟานเดอร์เบก ยี่สิบ ล้านปอนด์ เฟร็ด ยี่สิบ ล้านปอนด์ แอนโทนี อีแลงกา ยี่สิบ ล้านปอนด์ ฮานิบาลเมโจปรี สิบสาม ล้านปอนด์ อเล็กเตลิส สิบ ล้านปอนด์ เอริกไบยี สอง ล้านปอนด์ แบรนดอนวิลเลียม ห้า ล้านปอนด์ ซีดานอิกบาล กำลังจะย้ายทีมส่วนลิดที่รับฟังข้อเสนอแฮร์รี่แม็กไกวร์ สี่สิบ ล้านปอนด์ สกอตแม็กโทมิเน่ สี่สิบ ล้านปอนด์ และดินเฮนเดอร์สัน ยี่สิบ ล้านปอนด์ พร้อมรับฟังข้อเสนอ ขณะที่ลิทที่พร้อมปล่อยตัวหากได้ราคาที่เหมาะสมจาดอนซานโชถูกตั้งราคาไว้ที่ สี่สิบห้า ล้านปอนด์ และอองโตนี่มาร์ซิยาน ยี่สิบห้า ล้านปอนด์